ครับสวัสดีครับผมส.สมเกียรตินะครับก็ไม่ได้ลง YouTube มานานหลายวันแล้วครับผมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในสายพันธุ์ผมนะครับ ทั้งต่างประเทศนะครับเพื่อนบ้าน <coughs> ประเทศลาวนะครับประเทศเขมรกัมพูชา ทั้งพม่านะครับผมชอบ นะครับที่ชื่นชอบในสายพันธุ์ผมนะผมต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> อันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องกระดุมทองของผมนะครับผมบอกว่า กระดุมทองที่ผมทำนี่ผมชื่นชอบหลงไหลในกระดุมทองนะครับตั้งแต่นะครับยุคสมัยก่อนนะครับที่ยังอินเทอร์เน็ต ยังไม่มีโทรศัพท์ <coughs> ยิ่งเป็นรุ่นปลามะม่วง ยังไม่มีการเล่นไลน์ นะครับเล่นเฟซอะไรก็ยังไม่เป็นยังไม่อะไรทั้งสิ้นนะโทรศัพท์เพิ่งจะมาใหม่นะครับช่วงนั้นนะครับที่ผมได้มานะครับผมเห็นว่ามันสามารถนะครับ ตีตัวใหญ่ได้ต่อกรกับตัวใหญ่ได้เป็นไก่ที่พิเศษระเบิดแข้งดีมากนะครับผม นะครับลักษณะกระดุมทองนะครับยุคแรกนะครับที่ผมได้มาครับ ได้มาตัวหนึ่งนะยุคแรกนะครับ <coughs> ที่ได้มานะครับผมมันจะมีลักษณะ ตัวเล็กตัวเมียจะตัวเล็ก <coughs> โล7โล5โล6ขีด อยู่ประมาณนี้ <coughs> เล็กมากแต่มันสามารถตีกับตัวใหญ่ๆแบกน้ำหนักได้เท่าตัวมันได้นะครับ ผมยอมรับในตัวมันเลยผมเลยชื่นชอบและแผลตีนี่คือผมชื่นชอบกระดุมทองมาก นะครับเป็นที่ว่าเป็นไก่เบอร์แข้งมากๆครับตีหูตีตาอย่างเดียวนะครับผมนะครับจุดประกายของผมในการที่เริ่มทำกระดุมทองนะครับแล้วก็ใช้เวลาทั้งหมด7ปี7ชั้นกว่าจะนิ่งทุกตัวนะครับ นิ่งทุกตัวนะครับแล้วก็ต้อง เสริมโครงสร้างทั้งกระดูกทั้งโครงสร้างนะครับให้ครบนะครับแล้วก็เพิ่มเหลี่ยมเพิ่มสไตล์การชนให้มันครบรสนะครับผมเลยต้องบอกได้เลยว่ากระดุมทองที่ผมทำขึ้นมานี่นะครับใช้เวลามาเนี่ยตั้งแต่ ประสบความสำเร็จ7ปีทำนิ่งนะครับตั้งแต่ผมเลี้ยงมา 14-15 ปีทั้งหมดที่ผมเลี้ยงมานะครับผมนะผมบอกเลยว่ากว่าจะใช้เวลานั้นนิ่ง7ปีนะครับเลี้ยงมาก็ 14-15 ปีนะครับผมนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะใช้เวลานะครับผมในการทำกระดุมทองให้เลือดนิ่งนะครับผมนะต้องให้นิ่งทุกตัวนะครับนิ่งทุกตัวยันลูกยันหลังต้องให้นิ่งสม่ำเสมอและแผลคือหูตามห้ามผิดเพี้ยนแม้แต่นิดเดียว นะครับอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามันทำยากนะครับ นะฮะ การทำยากมาก นะครับผมบอกเลยที่ผมแบ่งปันให้พี่น้องชาวรากหญ้าได้ไปนะครับผมนะก็เพื่อให้ท่านทุกคนนะครับ ได้ประสบความสำเร็จเหมือนผมนะครับ เราเป็นชาวรากหญ้านะครับซึ่งเราผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างมานะครับทั้งการโดนหลอกโดนอะไรต่างๆนานาบ้างครับเราไปซื้อของเขานะครับผมไปซื้อของเขามาเขาว่าเก่งอย่างนี้พอมาตีแล้วมันไม่เป็นดั่งใจเราที่เราวาดฝันไว้ นะครับไม่ว่าจะส่งคลิปให้ดูพอส่งคลิปไปดูพอมาตีจริงแล้วปรากฏว่าขยันออกแข้งทีเร็วเหมือนกันแต่ตีแล้วไม่มีแผลไม่มีความคม นะครับ กลายเป็นไก่แพ้บางนะครับ เราก็เจอมาแล้วทุกอย่างเราก็เลยต้องมาทำด้วยตัวเองนะครับ ด้วยตัวเองนะครับ เราถึงจะรู้ว่าไก่แผลลึกแผลบางเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ผม นะครับ ต้องฝากพี่น้องไว้นะครับ ผมนะต้องดูแผลไก่ออกให้เป็นนะครับ ผมไก่เดี๋ยวนี้ครับช้าไม่ได้นะครับ ผมต้องมีความไวเข้ามานะครับ ถ้าช้านะครับ ช้าแต่ชัวร์ นะครับ มีแต่ว่ามันไปแพ้ไก่ไวนะครับ ไปแพ้ไก่ไว ถือว่าเขาไวด้วยแม่นด้วยนะครับ ผมเขาตีเร็วกว่าไวกว่าแล้วแม่นด้วยและไก่ที่ช้าไม่มีโอกาสที่จะได้ต่อกรเขาเลย นานๆจะได้ตีครับกว่าจะได้ตีเขาก็ตัวเองก็เป็นฝ่าย โดนเขายำก่อนนะครับ นี่คือบอกเลยว่ายุคนี้สมัยนี้ต้องไก่ไว ไวและเร็วเท่านั้นนะครับผมพี่น้องนะครับ ผมนะการทำไก่ชนนะต้องบอกไว้เลย นะครับ แล้วท่านก็ต้องเลือกซื้อเลือกดูครับค่ายที่เขาเชื่อถือได้มั่นใจได้ เพราะว่า มันมีลูกค้าหลายท่านและอย่างตัวผมผมก็โดนมาด้วยตัวเอง ซื้อไก่แล้วไม่ได้ไก่คืนมานะครับ บอกว่าจะส่งให้วันนี้ก็ไม่ส่งนะครับ บิดบิดเวียนเวียนแล้วผัดแล้วผัดอีกผัดจนสุกนะครับ โทรไปอีกก็บอกพรุ่งนี้จะส่ง ว่ารถติดมั่งรถเสียมั่งฝนตกมั่งครับ ก็ไม่ส่งไก่นี่ครับ นี่ทำให้คือพูดง่ายว่าวงการไก่ชนเรามันเสียหายนะครับ คนสำหรับคนที่ทำไก่เป็นอาชีพ มันเสียหายเพราะว่าหนึ่ง ความมั่นใจเราหายไปแล้วนะครับ คุณเอาไก่ตัวเดียวไปลงโฆษณานะครับเอาไก่ตัวเดียวไปลงโฆษณาให้กับคนนู้นให้กับคนคนนี้เป็นไก่ตัวเดียวกัน นะครับคราวนี้บังเอิญคนที่บ้านผมซื้อมานะครับในราคา 5,000 บาท บอกว่าให้ดูคลิปนี่ตัวนี้ครับเขากำลังส่งมาให้โอนเงินไปแล้วอ้าวไอ้ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าเอานี่มันไก่ผมผมก็ส่งตังค์ให้ไปแล้วผลปรากฏว่านะครับผมคนบ้านผมเจอนะครับสองคนซื้อไก่ตัวเดียวกันแล้วไม่ได้ไก่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ใครโดนมั่งนะครับ ผมถึงบอกว่าวงการไก่ชนนะครับ ท่านต้องดูดีๆในการซื้อไก่นะครับ ต้องดูค่ายที่เขาเชื่อถือได้ มั่นใจได้นะครับ ไม่งั้นท่านจะโดนหลอกนะครับ ผมบอกเลยว่าวิชาชีพเยอะนะครับ ผม นะครับ วิชาชีพเยอะนะครับ การได้ นะครับ เจอโดนหลอกแบบนี้มันเสียความรู้สึกเสียใจเสียเงินเสียทองนะครับ ผมนะฮะ ผมบอกเลยวิชาชีพมีทุกรูปแบบมีทุกมุมนะครับ ผมบอกคนผมเป็นสอสมเกียรตินะครับ ผมเป็นคนที่พูดตรงๆนะครับสอสมเกียรตินะพูดตรงๆนะครับ เป็นคนที่ บ้านนอกและพูดตรงๆนะครับ มีอะไรสอบถามผมได้นะครับ ผมนะ มีอะไรสอบถามผมได้นะครับ การพัฒนาไก่ชนทำแบบไหนอะไรสอบถามผมได้นะครับ ผมบอกเลยว่าพม่าอย่างโง่ บอกเลยพม่าอย่างโง่แข้งต้องไวความคมต้องมีนะครับ นะแข้งต้องไวความคมต้องมีนะครับ พม่าอย่างโง่อย่าช้านะครับคลิปนี้สอนเกียรติต้องสวัสดีครับ